สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะสำหรับเกมวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเสียใจแล้วก็เสียดายมากๆค่ะ เซตแรกเนี่ยบอกเลยว่าบงมากนะคะ กับการจัดตัวของโค้ชค่ะในเซตแรก ส่วนเซต3นะคะ ถือว่าโอเค เรียกฟอร์มตัวเองกลับมาได้นะคะ ในหลายๆตำแหน่ง แต่ว่าเซต2แล้วก็เซต4เนี่ยก็คือวิกตอรีนานะคะ ก็โดนปาดท้ายเซตเหมือนกันเลยค่ะทุกคนท้อแท้จิตใจมากค่ะวิกตอรีนานะคะพ่ายซากะฮิซัมสึสปริงไป1-3 เซตนะคะ ด้วยสกอร์ 15-25 22-25 25-20 และ 25-19 ค่ะ สำหรับผู้เล่นตัวจริง 6 คนแรกของวิกตอรีนาฮิเมจินะคะ งงกับการจัดตัวของโค้ชมากๆค่ะ โค้ชนะคะใช้เป็นอาริสะอิโนเอะนะคะ คู่กับคายาวาตานาเบะก่อน คงจะให้คายามาช่วยเกมรับ แล้วก็ให้อิโนเอะเนี่ยแบกเกมบุก ซึ่งอิโนเอะก็ไม่ได้เด็ดขาดขนาดนั้นนะทุกคน บอลเร็วนะคะ มินจาออตมาจิตแล้วก็ไอริเมียเบะ วันนี้คือไม่ได้ทั้งคู่เลยค่ะ บีหลังนะคะใช้เป็นซากิทานากะก่อนก็คือเอาลงมาทำไมก่อนทุกคน เพราะซากิก็พักสนามไปนานนะคะ มือเซตก็จะเป็นซากุระอิค่ะ แล้วก็ริเบโลนะคะ เอามาคนเดียวค่ะ วันนี้เป็นมาริโมริตะค่ะ ส่วนซากะฮิซัมสึสปริงนะคะ ก็จัดเต็มเลยค่ะ บอลเร็วอายากะอารากินะคะ คู่กับฮิรายามะค่ะ บีหลังนะคะ คนนี้ตบหนักมากๆทุกคนแล้วก็เด็ดขาดสเตฟานีเซมดีนะคะ บีหลังอเมริกา หัวเสานะคะจะใช้เป็นฟูคาซาวะก่อนนะคะ แล้วก็เกรตาซักแมรี่นะคะ ส่วนมือเซตค่ะก็จะเป็นซาเกะนะคะลิเบโรของทีมบอกเลยว่ายกนิ้วให้เลยอย่างชิมามุระอ๋อไม่ใช่ทุกคนนิชิมุระค่ะ มาเริ่มกันที่เกมเซต1กันเลยค่ะ งงมากทุกคนขอด่าหน่อยนะคะ บอกเลยว่า line up นี้จัดมาได้ยังไง ก็คือโค้ชเนี่ยตั้งใจจะเน้นเกมรับ ก็คือให้คายาวาตานาเบะลงมาช่วยเกมรับ แต่ว่าคายาก็คือบุกไม่ได้ก็คือตามนั้นแหละค่ะที่โค้ชใช้ แต่ว่าโค้ชเนี่ยจะให้อิโนเอะแบกคนเดียวได้หรอ คือ line up นี้คืองงมากๆนะคะ แล้วก็แต้มห่างสุดๆค่ะ บีหลังก็ใช้เป็นทานากะด้วยนะคะ กลางเซตเนี่ยตอนที่แต้มห่างเนี่ยถึงส่งบุ๋มบิ๋มลงมานะคะ แทนคายาวาตานาเบะและเห็นไหมบุ๋มบิ๋มของเราลงมาก็แป๊บเดียวเลยได้2แต้มนะคะ แล้วทำไมถึงไม่ส่งบีบีตั้งแต่แรกนะคะ เพราะบีบีเนี่ยก็บอกเลยว่าได้ทั้งรุกแล้วก็รับด้วย ถ้าจะเปลี่ยน1เสาเนี่ยแอดมินคิดว่าควรจะเปลี่ยนอิโนเอะแทนนะคะ เซต1เนี่ยก็ควรจะเสียแต้มไปเลยค่ะ เสียเซตไปเลยแต้มห่างมากๆ 25-15 คะแนนค่ะ สำหรับเซต2นะคะก็ใช้บีหลังเป็นอนารุยซารูดิเกอร์นะคะแล้วก็หัวเสาอย่าง BB ต่อเนื่องค่ะต้นเซตนะคะโดนนำค่อนข้างห่างเลยซากะฮิซัมสึสปริงเหนียวมากทุกคนแล้วสเตฟานีเซมดี้บีหลังอเมริกาของเขาก็เด็ดขาดมากๆตบหนักค่ะแล้วก็เด็ดขาดด้วย BB นะคะก็พยายามดันแต้มให้แล้วในช่วงกลางเซตแต่ก็ไปเฉือนกันที่ท้ายเซตค่ะเอาจริงนะคะวันนี้บอลเร็วนะคะอย่างมินจานแล้วก็ไอริเนี่ยไม่มาเลยทำแต้มช่วยทีมไม่ค่อยได้แล้วก็บล็อกแทบจะไม่ได้ด้วยค่ะเซตนี้นะคะก็ตามไม่ทันค่ะถูกซากะฮิซัมสึสปริงนะคะชนะไป 25-22 คะแนนถูกนำไปแล้วนะคะ2เซตก็บอกเลยว่าใจเสียนิดหน่อยแต่ก็มาสู้กันต่อในเซตที่3ค่ะ มาดูกันที่เซตที่3ค่ะฟอร์มของทีมเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนในหลายๆตำแหน่งเปลี่ยนมิกุนะคะมาแทนบิ่มแต่ที่จริงก็แอบงงนะว่าคอกบิ่มทำไมนะคะถ้าดูจากฟอร์มเซต1กับเซต2เนี่ยคนที่ควรคอกเนี่ยแอดมินคิดว่าเป็นอิโนเอะมากกว่าแต่ว่าก็ถือว่าเซตนี้เนี่ยฟอร์มอิโนเอะก็เริ่มกลับมาแล้วค่ะรวมถึงฟอร์มของบอลเร็วเริ่มทำแต้มได้แล้วแล้วก็บล็อกได้ด้วยอย่างมินจาออสมาจิตนะคะมิกุเนี่ยก็คือเกมบุกน้องเนี่ยดีเลยนะคะน้องโฮมาตะเนี่ยก็เกมบุกดีเช่นกันถือว่าเลิศค่ะในเซตนี้ได้เซตนี้ไปสู้กันต่อไปนะคะในเซตที่4ค่ะส่วนเซตที่4นะคะก็งงอีกแล้วทุกคนนำเยอะมากๆตอนช่วงต้นเซตอยู่ดีๆเนี่ยให้เขาตามตีเสมอทันนะคะแล้วก็ปาดท้ายเซตนะคะกองเชียร์เขาก็มาเต็มนะคะดังกระหึ่มเลยท้ายเซตวิกตอรินาฮิเมจิคือบงมากทั้งทีมเนี่ยเหมือนไม่เอาอะไรแล้วค่ะไม่มีความกระหายที่จะชนะจบไปค่ะเสียใจมากๆนะคะสรุปผลการแข่งขันก็คือวิกตอรินานะคะพ่ายซากะฮิซัมสึสปริงนะคะไป1-3 เซตค่ะแล้วก็ไปลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะถ้าแพ้อีกนะคะก็คือจบเลย สำหรับ POM วันนี้นะคะสมมงค่ะเหนียวมากๆนะคะอย่างนิชิมุระนะคะช่วยทีมได้หลายแต้มเลยลิเบโรของทีมก็คือสมมงค่ะแล้วก็ยกเครดิตนะคะยกความดีความชอบให้กับโค้ชของฮิซามิสึสปริงด้วยนะคะที่เตรียมตัวมาอย่างดีรวมถึงเกมรับของทีมเนี่ยก็เหนียวมากๆแทบจะทุกคนเลยค่ะแล้วก็มีตัวจบสกอร์ที่เด็ดขาดนะคะอย่างสเตฟานีเซมดีด้วยซึ่งสเตฟานีเซมดีนะคะก็ทำคะแนนสูงสุดให้กับซากะฮิซัมสึสปริงค่ะทำไป 24 คะแนนนะคะจากการตบ 23 แล้วก็บล็อก 1 เปอร์เซ็นต์การตบนะคะของสเตฟานีอยู่ที่ 45.1% ค่ะมาดูกันที่ของวิกตอรินาฮิเมจิกันค่ะก็ถือว่าช่วยๆกันนะคะคะแนนก็คนละนิดคนละหน่อย top score ค่ะอาริสาอิโนเอะนะคะทำไป 15 คะแนนจากการตบ 14 นะคะแล้วก็บล็อก 1 เปอร์เซ็นต์ตบอยู่ที่ 33.33% ค่ะ รอง top score นะคะเป็นของอนารุยซารูดิเกอร์นะคะในตำแหน่ง B หลัง 13 คะแนนค่ะจากการตบ 9 บล็อก 3 นะคะแล้วก็เสิร์ฟ S1 ค่ะเปอร์เซ็นต์ตบนะคะอยู่ที่ 39.13% ค่ะ ต่อมานะคะ BB ของเราได้ไป 9 คะแนนค่ะ จากการตบ 8 นะคะ แล้วก็เสิร์ฟ S1 เปอร์เซ็นต์ตบอยู่ที่ 26.67% ค่ะ คะแนนนะคะเท่ากับน้องมิกุอาคิโมโตะนะคะ ก็ทำไป 9 คะแนนเหมือนกัน จากการตบล้วนๆเลย เปอร์เซ็นต์ตบนะคะอยู่ที่ 40.91% ค่ะ มินจาออสมาจิตนะคะทำไป 7 คะแนนค่ะ จากการตบ 5 นะคะ แล้วก็บล็อก 2 เปอร์เซ็นต์ตบอยู่ที่ 31.25% ส่วนไอริเมียเบะวันนี้บอกเลยว่าบงมากช่วยทีมไม่ค่อยได้เลยนะคะทำไป 4 คะแนนค่ะ จากการตบ 2 บล็อก 1 แล้วก็เสิร์ฟ S1 เปอร์เซ็นต์ตบเนี่ยอยู่ที่ 16.67% ค่ะ มาดูกันที่บอลแรกกันบ้างค่ะ บอลแรกก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะสำหรับวันนี้ รับบอลแรกมากที่สุดค่ะอาริสะอิโนเอะ 34 ลูก เปอร์เซ็นต์บอลแรก 38.2% ค่ะ มาริโมริตะริเบโรของทีมนะคะ รับไป 26 ลูก เปอร์เซ็นต์บอลแรก 36.5% ค่ะ มิกุนะคะรับไป 9 ลูกค่ะ เปอร์เซ็นต์บอลแรก 33.33% และ BB ของเรานะคะก็รับไป 5 ลูก เปอร์เซ็นต์บอลแรก 40% ค่ะคายาวาตานาเบะนะคะรับไป 7 ลูก เปอร์เซ็นต์บอลแรกอยู่ที่ 50% ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนทุกคนจะบอกว่าแอดมินดูวันนี้แล้วนะคะท้อแท้ในจิตใจ แต่ก็ปล่อยทิ้งไปค่ะ แล้วก็มาสู้กันใหม่วันพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ชนะนะคะ ก็ถือว่าไปตัดเชือกกันวันถัดไป แต่ถ้าพรุ่งนี้แพ้ก็คือยืนยันแล้วว่าเราเนี่ยสู้ไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ก็ตามนั้นเลยยังไงก็รอเชียร์กันต่อนะคะ วันพรุ่งนี้ 21 เมษายน เวลาเดิมนะคะ 17:05 น.เวลาไทยค่ะ รอเชียร์ BB และผองเพื่อนกันต่อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ